กฏแห่งกรรม เรื่อง สามทัพธรรม ตอนที่ 6 จิตบริสุทธิ์ด้วยมรรคแปด คำว่ามรรคแปดเป็นทางเอกอาจจะนำผู้ที่ดำเนินตามให้เข้าถึงซึ่งความบริสุทธิ์แห่งใจได้โดยส่วนเดียวก็ดี มรรคแปดทำกิจประหารกิเลสในขณะเดียวณที่เดียวก็คือที่จิตในภูมินั้นๆก็ดีเท่าที่ได้แสดงมาแล้วหวังว่าพอจะเข้าใจได้บ้างหรือจะสรุปอีกทีว่า พระอริยเจ้าทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นท่านดำเนินตามมรรควิถีโดยทางจิต ถึงแม้จะแสดงมรรคออกมาเป็นศีลสมาธิและปัญญาว่าด้วยกายวาจาและใจก็ตาม แต่ถ้าเป็นอริยมรรคแล้วต้องเดินด้วยมรรคจิตทั้งนั้น นอกนั้นเป็นมรรคทั่วไปและมรรคนี้ไม่ใช่วิสัยของคนโง่หรือผู้แก่แก่การศึกษาหรือใครๆก็ตามจะแต่งได้เอาตามใจชอบของตนเอง แต่เมื่อผู้มีปัญญาศรัทธาเชื่อมั่นในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่ากรรมฐานที่ครูบาอาจารย์สอนให้โดยปราศจากมานะและความลังเลใจทั้งสิ้นแล้ว ยอมปฏิบัติธรรมะ อันมีมรรคแปดเป็นเครื่องดำเนิน โดยความเคารพจริงๆแล้ว มรรคแปดจะปรากฏขึ้นมาให้เห็นชัดด้วยใจด้วยปัญญาอันชอบด้วยตัวตนเอง มรรคแปดซึ่งเห็นว่าเป็นของยากและเป็นของมากก็ดี เมื่ออาศัยความไม่ประมาทเพียรพยายามดำเนินต่อไป ไม่ให้ขาดไม่ให้วิ่นมรรคทั้งแปดจะเป็นของน้อยลงน้อยลง แล้วจะยังเหลือแต่ผู้รู้ผู้พิจารณากับอารมณ์ที่พิจารณาอยู่นั้น มรรคแปดจะหายสูญไปคือลบสัญญาและอุปาทานออกแล้วก็จะเกิดความสว่างขึ้นมาในใจว่า อ๋อทางที่ถูกที่แท้ ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายดำเนินมาแล้วเป็นอย่างนี้หรือ ผู้มีความเห็นชัดด้วยใจด้วยปัญญาอันชอบของตนเองอย่างนี้แล้ว ก็จะไม่ยอมแสวงหาครูบาอาจารย์ที่อื่นอีกแล้วต่อไป ท่านผู้หวังเดินในทางมรรคตามรอยพระบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ได้วางความจดจำและความกังวลในความรู้ใดๆที่ได้มาจากปริยัติก่อนแล้วพึงน้อมใจเชื่อในกรรมฐานที่ตนจะปฏิบัตินี้ให้แน่วแน่ลงไปว่านี่แหละทางตรงทางให้ถึงความดับทุกข์ที่แท้จริง แล้วจึงเจริญกรรมฐานตามปรารถนาของตนจนชำนาญเถิด เมื่อปัญญาสัมมาทิฏฐิเป็นประธาน อันมีสัมมาสมาธิเป็นรากฐาน เครื่องสนับสนุนเกิดขึ้นแล้วจึงจะรู้ชัดด้วยตนเองว่า ความรู้อันเกิดจากปริยัติกับเกิดจากปัญญาสัมมาทิฏฐิ จะมีรสชาติผิดแผกแตกต่างกันอย่างนี้ มรรคคือปัญญาสัมมาทิฏฐิ เมื่อเกิดขึ้นแล้วอาจจะมีลักษณะอาการแตกต่างกันอยู่บ้าง ขอให้ท่านนักปฏิบัติทั้งหลายอย่าได้ลังเลในจิตใจ ขอให้สังเกตดูรสชาติของมันว่า รสชาติจะต้องเป็นอย่างเดียวกันนั้น คือความรู้เกิดจากความสงบอยู่ภายใน รู้แล้วหายสงสัยในอุบายและกรรมฐานนั้นๆ ความปลื้มปิติอิ่มเอมของจิตใจ จะติดพ่วงท้ายมา ทั้งนี้เนื่องจากอุบายที่ยกขึ้นมาพิจารณาหรือจิตที่กล้าหาญไม่เหมือนกันตลอดถึงมรรคจิตที่ประหารกิเลสแต่ละภูมิก็เช่นกัน มรรคที่ประหารของแต่ละภูมิจะเกิดขึ้นได้ก็ครั้งเดียวเท่านั้น ไม่เกิดขึ้นซ้ำอีกเป็นครั้งที่สอง ไม่เหมือนกับฌาน ซึ่งทำให้ชำนาญแล้วเข้าได้ทุกเมื่อ ผู้ทำความสงบของจิตเข้าถึงสมาธิยังไม่ได้ มักจะเห็นไปว่าสมาธิเป็นเรื่องที่ทำให้จิตนั้นโง่ซึมเซอะ การที่จิตคิดค้นแส่สายตามอุบายที่ตนมีอยู่นั่นแหละคือปัญญา จริงๆแล้วอยู่ในโพชฌงค์ท่านแสดงเครื่องศัตรูที่ยกธรรมวิจยะ คือคิดค้นในธรรมะเป็นองค์อันหนึ่งในโพชฌงค์เหมือนกัน แต่คิดค้นโดยอยู่ในขอบเขตของสติ จนธรรมะนั้นซาบซึ้งเข้าถึงจิตอันเป็นเหตุให้ภาคเพียรพิจารณาไม่ท้อถอย แล้วมีผลตามมาก็คือความอิ่มเอมใจความสงบสุขใจตั้งมั่น แล้วปล่อยวางในเรื่องนั้นๆเป็นเครื่องตัดสินนั่นแหละจึงจะถูกทางเป็นเครื่องตรัสรู้ตามที่พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ ถ้าผิดแผกแตกต่างและไม่มีเครื่องวัดดังกล่าวมาแล้ว ไม่ใช่ปัญญาเครื่องตรัสรู้ทั้งหมด ความจริงจิตที่เป็นสมาธิ ไม่ได้ทำให้เกิดโง่ซึมเซ่อแต่ประการใด นอกจากผู้ที่ยังทำสมาธิไม่ได้ จะคาดคะเนเอาเท่านั้น ผู้จะได้สมาธิต้องเป็นผู้ที่มีจิตกล้าหาญ ผจญกับอารมณ์ของจิตมาแล้วอย่างโชคโชน จนเรียกตนเองว่าเราชนะแล้วจึงจะถึงสมาธิได้ เมื่ออยู่ในสมาธินั้นแล้วก็ไม่ใช่ว่าจิตจะโง่เง่าซึมเซอะ แต่มีความผ่องใสเมื่อพิจารณาธรรมะอันใดก็ปรุโปร่งเบิกบาน ฌานต่างหากละที่ทำให้จิตสงบแล้วซึมอยู่กับความสุขเอกคตาของฌานนั้นขออย่าได้เข้าใจไปว่าฌานกับสมาธิเป็นอันเดียวกันก็เหมือนกับลากับม้าเป็นสัตว์ประเภทเดียวกัน แต่มีตระกูลที่ต่างกันถึงอย่างไรก็ตามความโง่อันสงบจากนิวรณ์ทั้งห้ายังดีกว่าความกล้าหลงเข้าไปจมอยู่ในกามคุณทั้งหลายเป็นไหนๆผู้จะทำความสงบอบรมสมาธิภาวนา ขอได้เก็บปัญญาที่เกิดจากการศึกษา แม้แต่การที่ได้ยินได้ฟังมานั้นจงเอาเข้าตู้ไว้เสียก่อน จงใช้สมองอันตรึกตรองที่เกิดขึ้นในขณะที่ทำสมาธิอยู่นั้นเพ่งพิจารณากรรมฐานที่ตนยกขึ้นมาภาวนานั้น โดยเฉพาะอุบายที่ทำให้เกิดสมาธิ จึงจะเกิดสมาธิขึ้นมาได้ปัญญานอกนี้จะเอามาใช้เพื่อทำสมาธิไม่ได้ เอาไว้ใช้เพื่อทำอย่างอื่นหรือเทียบกับวิปัสสนานั้นควรทุกอย่าง ปัญญาที่เกิดจากการศึกษาถ้าหากจะนำมาใช้ในการหัดภาวนาสมาธิเมื่อจะเข้าถึงสมาธิจริงๆก็จะต้องปล่อยวางปัญญานั้นเสียก่อนแล้วจึงจะเข้าถึงสมาธิได้ หรือถ้าปล่อยวางไม่หมดสิ้นสมาธิก็จะเป็นเพียงอุปจาระเฉียดๆแล้วก็ถอนออกมา ธรรมะแท้เป็นปัจจตัง ความรู้ของวิญญูชนก็เป็นปัจจตัง จึงจะเป็นของอัศจรรย์ ความฉลาดถ้าเกิดก่อนความโง่แล้วจะปกปิดความโง่เอาไว้ได้จะไม่มีเวลาและเห็นความโง่ได้เลย เรื่องเช่นนี้เราเคยถูกพระเถระรูปหนึ่งถามแนวปฏิปทาว่าท่านดำเนินไปในแนวไหนเราก็เลยรีบเรียนท่านตามแนวที่ได้ดำเนินมา ตั้งแต่ต้นพิจารณากายคตาสติจนจิตรวมเข้าถึงสมาธิตอนว่าถึงสมาธิยังไม่ได้อธิบายท่านก็ขานขึ้นมาว่ามันก็โง่เท่านั้นสิ เราก็ไม่ทราบว่าจะตอบท่านอย่างไรได้อีก เมื่อพูดกันถึงเรื่องภาวนาก็ต้องตอบท่านในทางภาวนาว่าโง่ผมก็ต้องยอมเพราะผมค้นหาความโง่ของตนอยู่นานแล้ว ท่านหันไปถามพระเถระอีกรูปหนึ่งซึ่งท่านก็เคยเป็นอาจารย์ของเรามาอีกเช่นกัน ท่านก็ตอบในแนวเดียวกับที่เราได้ตอบ ท่านคงคิดในใจว่า พวกนี้เขาปฏิบัติกันอย่างไร ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของฌานและสมาธิและมรรคกันมาถึงขั้นนี้แล้ว ขอท่านผู้ฟังได้อดใจฟังอุทาหรณ์ในทำนองเดียวกันนี้เพื่อเป็นการศึกษาต่อไป เราได้ศึกษาและอบรมแล้วได้ประสบการณ์ในด้านภาวนากรรมฐานมาบ้างแล้วถึงจะไม่ชำนาญก็พอจะนำเอามาเล่าสู่กันฟังให้ท่านได้ฟังเพื่อเป็นการศึกษาได้บ้าง เรื่องทั้งหมดที่ได้เสนอมาแล้วก็ดีหรือที่กำลังแสดงอยู่ณบัดนี้ก็ดี ทั้งที่จะได้แสดงต่อไปข้างหน้าก็ดีอาจไม่เป็นที่สบอารมณ์หรือมติของบางท่านก็เป็นได้ ถึงอย่างไรก็ขอให้กรุณาให้อภัย แก่ผู้ที่มีเจตนาหวังดีให้เพื่อนนักปฏิบัติด้วยกัน แล้วขอให้ถือว่านั่นเป็นเพียงมติของเอกบุคคลคนหนึ่งเท่านั้น แล้วก็ดีเสียด้วยเพื่อจะได้เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน เมื่อคิดได้ดังนี้ ก็อาจจะหายจากความข้องใจได้บ้าง แล้วโปรดฟังอุทาหรณ์กันต่อไป จากบทบรรยายโดยหลวงปู่เทศเทศลังสี โปรดติดตามในตอนต่อไป ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะนี้เป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ